นะ
สนุกสุขสันต์เนาะพี่บอกเนาะ
เออสนุกดิ
มานี่นี่สนุก
ด่วนเลยด่วนเลย
อะไรวะ
กูบอกให้ปันกูรู้เลย
อะไร
ว่ามา
มึงรู้ไหมนี่ว่ากูโดนเรียกไปบ้านอาอานี่
ไม่รู้พี่ไฮแชทไว้พี่ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ยน้อง
ไม่รู้อ่ะพี่พูดจริงพี่ไม่พี่ไม่ได้กดไฮแชทก็ไม่มีดักแชทปกติอ่านดักแชทกัน
เมื่อกี้ผมมาเล่น airdrop บ้าน มันต้องเล่นสิบคน แม่งกูไปสิบเอ็ด
โว้ย
ก็ดีแล้วนี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แต่มึงก็ได้
ไม่แล้วฟังนะเดี๋ยวจะเล่า timing ก่อนในสิบเอ็ดไม่พอคือตีหนึ่งอ่ะคนมันหายถูกไหมไม่มาเช็คชื่อ airdrop ไม่ได้เช็คเสร็จนี้พอผมแจกของเล่นเล่น airdrop บ้านโผล่มาจากไหนไม่รู้แม่งมาแบบไม่ผมไม่บอกผมไม่ไม่กล่าวเซตของผมผมก็ไม่รู้ไงเพราะผมก็เป็นคนแจกเนาะผมก็ไม่ได้นั่งแบบเออนับทีละคนเนาะพอทีนี้ไปเล่นสิบเอ็ดคนอ่าเขาก็เรียกไป
แล้วเขาจับได้ไงว่าเล่นสิบเอ็ดคนเขาตา
เขาถ่ายรูปไง เออแล้วผมไปเล่นเสร็จทีนี้ใช่ไหมพวกผมไม่ตั้งใจ คือไอ้คนที่มาก็ไม่ยอมพูดด้วยกลายเป็นว่ากูต้องรับจบรู้ไหมกูต้องทำอะไรเมื่อกี้ไปแจกข้าวถ่ายรูปให้เขา เสร็จไม่พอให้กูกระโดดตบยี่สิบที
โอ้โห
หยามกูไหมล่ะ
ไม่แต่ไอ้ดอปชนะใช่ไหม
แพ้
โอ้โห ไอ้เหี้ย
พี่ว่าว
มึงเอาโกงเขามึงยังแพ้เขาอีกเหรอวะ
ฟังนะกูก็ไม่ได้อยากโกงแล้วมึงฟังกูนะกูก็ไม่ได้อยากแกโกงเขาหรือว่าอะไรแต่อีกอย่างให้กูกระโดดตบอะโคตรขายขี้หน้า
พี่บอกเบอร์อะไรพี่
หนึ่งสามหกเก้า
แต่พี่บอกฟังนะ
ยังไงกระโดดตบ
แต่แต่ที่ผมที่ผมทำเพราะอะไรไหมดีกว่าแก๊งโดนเรียกสิบเอ็ม ยาสองร้อยชุดอย่างเงี้ย
เขาจะเรียกเหรอตอนแรกอะ
เออเขาจะเรียกเงินแหละเขาบอกให้ทำอะไรให้บ้างที่เขาพอใจ ทีนี้เขาไปคุยกันบอกอ่ะพี่ก็ไม่อะไรแต่ว่ากระโดดตบแล้วกัน
อืม
อะไรที่กูวิดพื้น ลอยทีกูบอกทีเดียวก็ยังเหนื่อยเลยอย่าให้เลย
คืออะไรเปิดกล้อง
ไปซี่ไปซี่ไปซี่งั้นโดนรา
แล้วมึงโดดตบจริงเหรอ
โดดตบจริงนี่
เอางี้งั้นใครเครียดไหมวันนี้ไปเที่ยวกับวัยรุ่นคำมีไปเดินป่ากันเอาปะ
ไม่ผมคือผมอยากอยากเสีย
นี่แหละ
ผมตรงตรงเลย
อยากสี่ต้องรอต้องรออาจารย์ยกซด จริงๆถ้าอยากสี่นะกูไม่อยากทำคนเดียว อืม
ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วด้วยผมจะไปชักว่าวนอนแล้วนะ
อาจจะไปชักว่านอนก่อนใช่ไหมจะไม่ไปเที่ยวด้วยกันใช่ไหมเนี่ยพักพวกฉันรอไปเที่ยวอยู่เลย
จะไปแล้วพี่หวันดีหวันระแวงดิ
หวันระแวงดิกูกระโดดตบเหนื่อยแล้วกูเพิ่งกินข้าวเสร็จแบบคำสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าโอ้นั่นโดดตบโอ้โหข้าวกูแทบอ้วกอะเมื่อกี้เราไปโดดตบอะ
โอ้โหข้าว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 ไอไอโอซีเหรอ
อะไรนะ
ข้าวโอซีเหรอ
เออ
ไม่ผมพอได้ป่ะพี่
ไม่ไม่แล้วมึงโดดตบแล้วมึงเปิดกล้องเหรอ
ไม่เปิดแต่ว่าต้องโดดสนุกจริงเขาบอกต้องมีเสียงต้องอะไรคือจริงอะกูก็เลยโดดจริงแม่ง
อ้าว แล้วมึงโดดจริงโอซีเลยเหรอ
เออ เพราะว่าเอ้าเขาบอกว่าเสียงต้องมีเสียงตบมือต้องเสียงแบบเหนื่อยจริงเอ้ากูเอาให้ดิ
ไม่งั้นไม่ไม่งั้นมึงไม่ไม่ไม่งั้นมึงไม่อันนี้จริงใช่ไหมไม่งั้นเขาจะเรียกใช่ไหม
เอาตรงนะกูพูดตรงๆเลยกูกลัวจบ
อืมก็เลย คิดว่าไม่อยากให้ถึงแก๊งก็ขอให้จบที่ผม
มันก็แก๊งนั่นแหละแต่ว่านั่นก็คือจบมันแหละแม่งไอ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 พวกที่ไม่ค่อยมาเช็คชื่อแล้วอยู่ๆมาโผล่มันไอผมจะจิกหัวด่า
มันเป็นใครวะมึงพูดชื่อมาดิ
แม่งผมก็ไม่รู้แม่งใครเว้ยไอ้เหี้ย
เออไอคนที่ชื่อสิบเอ็ดอ่ะมันคือใครวะ
เออใครไม่รู้อีอ่ะเสนอหน้ามาตอนสุดท้าย
ไม่เหมือนมันไม่รู้ว่าแบบคนนั้นคือใคร
เราเรามาถึงขนาดนี้เหรอวะพี่
ไม่แล้วผมนั่งนับคนแล้วผมไปนั่ง
ปอนพูด
นั่งดูย้อนย้อนดูใช่ปะเอ้าไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยผมก็นั่งดูไอ้เหี้ยนี้ไข่วะไข่วะไข่วะผมก็ยังถามกันอะยังไม่รู้ว่าเป็นใครอะ
ไม่มันคือตัวหลักทุกคนใช่ไหมที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
มันมีตัวรองด้วยคือตัวหลักอะมันหายอะสมมติตัวหลักอะมันมีสิบใช่ไหมเอาตัวหลักหายสามผมก็ต้องเอาตัวรองมาถูกปะแล้วเหมือนเอาตัวรองมาแล้วตัวหลักไม่รู้เพราะไม่ได้มาเช็คชื่อแต่มาเซ็ตของแล้วก็ไปเล่นโดยที่ไม่บอกผมอะว่ามาแล้วนะ
เลยคนที่สิบเอ็ดนี่ใครคือดูหน้าก็ไม่รู้ด้วย
อืมน่าจะเป็นมักกะเหว่าอะมาเล่นอะไม่ยอมบอก
พ่อ มึงอะไอทูตี้สองตอนแรกกูนึกว่ากูโดนไอ้เหี้ยเอ้ยเอาเราเราเราป้าไปใครเครียดดีกว่าไปหาเดินเล่นเดินอะไรดีกว่า adventure อะไรแต่เรื่องจบแล้วใช่ไหมคือเขาไม่เอาอะไรแล้วเนาะ
ไอ้ว่าว
ให้พี่เหว่านี้ครับพี่เหว่า
เขารอคุย
โอ้ยไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย
ได้ไหม
เอ้ยป้าพวกเดิน
สรุปแล้วได้ไปป่าไหมถ้าไม่ไปป่าฉันจะไปนอนแล้วนะ
ไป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 เดินป่าเดินป่า
ทิพหายเลยเวน
อ่ะโอเคทุกคนอ่ะเดี๋ยววันนี้ก่อนจะไปแต่งตัววันนี้เรามีโค้ชนะโค้ชคนนั้นเขาเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นใครไม่ได้เลยโค้ชนำเดินของเรา คุณซัมเมอร์แอมเบอร์หรือหัวหน้าแก๊งเสียไม่ได้เฟมิน่า
อ้าว
น่าจะ
ไอ้ว่าวไอ้ว่าวอย่าทำหน้าลูกชิ้นเปล่า
อ้าว น่าจะยังไม่มางั้นไม่เป็นไรครับ อย่าอย่าอย่ายิ้มอย่ายิ้มหัวเราะเขินเลยอ่ะเอาตังค์ก่อน